สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ หลังจากดู Unbox กับมินิรีวิวของตัว DJI Neo 2 ไปแล้วนะครับ ก็ มาดูในส่วนของฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็แนะนำในส่วนของตัว body เครื่องบ้างดีกว่านะ แนะนำการใช้งานเนี่ยผมคงไม่แนะนำในการใช้งานพวก Goggle หรือว่ารีโมทนะ เพราะว่า ชุดที่ผมได้มามันไม่มีตัว transceiver receiver นะครับ แนะนำเป็นลักษณะของการใช้งานผ่าน Wi-Fi ในแอปพลิเคชันมือถือ นะครับ แต่ว่าผมแนะนำแบบนี้ก่อนก็คือตัว DJI Neo 2 เนี่ยข้อดีของมันก็คือเอาอันแรกก่อนเลยนะครับ gimbal ผมทวนแล้วกัน gimbal เนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่ามี กันสั่น 2 แกนนะครับ แกนที่เป็นแกนเนี้ย vertical อ่ะอันนี้บอกก่อนว่าก็เหมือนกับ Neo 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบมันมีการสั่นสะเทือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะขยับได้แค่แกนเดียว เป็นการสั่นแบบฮาร์ดแวร์ได้แค่แกนเดียว ที่เหลือเนี่ยเวลาที่มันเอียงไปเอียงมาแบบเนี้ย จะเป็นการกันสั่นชดเชยด้วยระบบที่เขาเรียกว่า EIS Electronic Image Stabilization การสั่นแบบนี้มันจะแพ้ ในเรื่องของแสงสว่างน้อยๆนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเวลามันทำการสั่นด้วยซอฟต์แวร์มันจะ crop ภาพ ภาพมันจะแคบ นะครับ ตัวนี้ข้อดีคืออะไร มันมีการสั่นเนี่ยไหมมี gimbal แกนที่ 2 แกนนี้ เพราะในเวลาที่มันโยกเนี่ย ตัวนี้มันจะชดเชยได้ งั้นมุมมองภาพอ่ะ มันจะ กว้างกว่า Neo เดิม อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามัน work จริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดตัว Avata 2 ก็ไม่มีแกนนี้นะ แต่ว่า 2 เวลามันใหญ่มันบินนิ่งกว่าอันนั้นก็ยอมรับไปว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำว่ามันดีก็คือเวลาที่แบบเกิดอุบัติเหตุชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าสังเกตดูมันจะไม่โดนกล้อง ถ้าเป็น Neo 1เนี่ยมันมีโอกาสจะโดน ตัวเนี้ยมันจะโดนตรงนี้ชนตรงนี้ ตัวนี้มันจะรับไว้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่รู้ถ้าถอดการ์ดออกมันจะบินได้นานขึ้น แต่ก็นานขึ้นแค่นาทีเดียวซึ่งผมไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถอดออกทำไม เก็บไว้ดีกว่านะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามัน work ก็คือ มันมีพวกเซ็นเซอร์ตรวจจับเห็นไหม มันจะกลายเป็นว่ามันสามารถตรวจจับได้รอบทิศเลย 360 นะครับ กลายเป็นว่า มันจะวิ่งชนกำแพงหรือโดนนู่นโดนนี่โอกาสในการชนสิ่งกีดขวางเนี่ย Neo 1 เป็นได้มากกว่า Neo 2 เกิดขึ้นได้ยากกว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ ต้องยอมรับด้วยว่าชุดระบายความร้อนนี่เห็นไหม มันทำมาดีกว่าตัว Neo 1 Neo 1 ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นพอมันใช้งานมันร้อนมากๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหา อันนี้คือระบายความร้อนเลย ถือว่าดีมาก นะครับ อีกอันนึงคือใบพัดที่ดีไซน์ใหม่เสียงเบากว่าเดิมเยอะนะครับคำว่าเบากว่าเดิมนี่ก็คือเสียงหวีด ในโทนสูงอ่ะ มันน้อยลง เพราะฉะนั้นมันจะไม่แสบแก้วหูเหมือนกับตัว Neo 1 Neo 1 นี่คือแบบแม่งโคตรแสบแก้วหูอ่ะ อันนี้คือแบบวืดธรรมดารับได้ ถ้าถามผมอันนี้รับได้นะครับ แต่จุดอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามัน ลำบากนิดนึงกว่าตัว Neo 1 ไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเปล่านะ ก็คือเวลาที่เราจะถอดไอตัวแบตเตอรี่ ถอดแบตเตอรี่อะผมยอมรับว่าไม่เท่าไหร่ แต่ตอนใส่อะผมมีความรู้สึกว่า มันใส่ลำบากอ่ะมันก็จะประกบไปถ้าเป็น Neo 1มันก็สไลด์เข้าไปใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบสไลด์กดเข้านี้ก่อนแล้วก็มาใส่ด้านบน อย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกเหมือนมันสะดุดสะดุดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้สิมันอาจจะเป็นความรู้สึกความเห็นส่วนตัวมั้งตรงนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ลงจอด นะเซ็นเซอร์ลงจอดกับน่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะด้วยนะสำหรับตัวพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย นะครับเขาบอกว่ามัน detect พื้นน้ำได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง ที่ตัวลำเนี่ยมันจะมีหน้าจอบอกว่า เรากดสั่งงานอะไรมันบ้างนะครับ ดูจากตรงนี้เห็นไหม ถ้าเป็นตัวแรก Neo ตัวแรกเนี่ยคือแบบทำอะไรไม่ได้เลย ได้แก่กดปุ่มใช่ไหมแล้วก็การตั้งค่ามันถูก fix เอาไว้ตั้งแต่ในการตั้งค่าผ่านมือถือมาแล้ว เช่น ความสูงความต่ำ ใช่ไหมระยะห่าง แค่นั้น ส่วนโหมดเนี่ยต้องยอมรับว่าโอเคมันกดเปลี่ยนได้ใน Neo ตัวแรก แต่ความสูงความต่ำระยะห่างทำไม่ได้ ต้อง config ที่มือถือนะครับ ส่วนถ้าจะสั่งงานด้วยเสียงมันต้องเชื่อมต่อมือถืออยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือก็ได้ แต่ config ได้เลยว่าความสูงความต่ำเป็นยังไง ระยะห่างเป็นยังไงทำได้หมดเลย เพราะนี้มันจะเป็นตัวบอกอยู่แล้วว่ามันทำงานยังไง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะบอกอย่างตอนนี้ผมอยู่ในโหมด follow ใช่ไหมแล้วมันบอกด้วยนะว่าเป็น rear right เห็นนะ แล้วก็บอกระยะทางเป็น close ความสูงเป็น high ซึ่งผมสามารถจะเปลี่ยนได้หมดเลยนะ ตรงนี้ว่าจะให้ follow เป็นแบบไหน ทำได้หมดเลยเนี่ย โดยการสั่งงานนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนโหมด
Spotlight.
เดินหน้าถอยหลัง นะครับ เห็นไหม เงี้ย
Follow.
สมมติผม follow นะแล้วผมอยากจะเข้า follow เพื่อไปตั้งค่าใช่ไหมผมกดค้างที่ปุ่มตัวเนี้ย แล้วแต่เราอะเดินหน้าถอยหลังตอนนี้เราอยู่ในโหมดนี้กดค้างไปกดค้างปั๊บ เห็นไหมมันจะกระพริบกระพริบใน follow มันจะมีแบบว่า หน้าหลังอะไรเงี้ยหน้าซ้ายขวาซ้ายอ่ะกดดู
Rear left.
เห็นไหมหลังซ้าย
Left.
ด้านซ้าย
Front left.
front left
Front.
front เห็นไหม
Front right.
front right right
Right. Rear right.
rear right
Rear.
rear ผมเลือกอันนี้ใช่ไหมผมเลือก rear ใช่ไหมผมกดค้าง พอกดค้างปั๊บมันมีให้บอกเอาความสูงเป็นยังไงนะผมก็เลือกได้ว่าเอาความสูงเป็นไง
Flat.
flat
Low angle.
low angle
High angle.
high angle
Flat.
ส่วนผมเอา flat ผมกดค้าง มันก็จะมาตรงนี้ว่า follow แบบไหน อันนี้เขาบอก close ใช่ไหมผมก็เข้าไปดู
Far.
ระยะไกล
Medium.
medium
Close.
close เห็นไหม ผมเอา close ผมกดค้าง มันก็จะกระพริบมาที่ตำแหน่งอื่น ถ้าเรายืนยันเราจะกดปุ่มสีแดง ปุ๊บ สีแดงคือทำงานละ ตอนนี้ถ้าผมจะให้มันบินอ่ะก็แค่กดปุ่มสีแดง ซึ่งถ้าจำได้ Neo เดิมอ่ะมันต้องไปกดปุ่มด้านบนค้างไว้แสดงว่าเราต้อง operate ด้วย 2 มือ แต่ตอนนี้เรา operate ด้วยมือเดียวได้เลยก็คือผมกดสีแดงทีเดียว
Rear. Follow.
เห็นนะ
3.
Unable to take off.
ผมกดยกเลิก ได้
Make sure aircraft is level.
สมมติว่าเรากดเทจะบินเนี่ย
Rear. Follow. 3.
กดยกเลิกอ่ะก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรที่ผมว่ามันสั่งงานง่าย นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานมีครบหมดทุกอย่างเลย ที่สำคัญตรงนี้มันมี LiDAR แล้วก็มีไฟบอกสัญลักษณ์นะครับ เป็นสีขาว เป็น สีแดง แล้วก็มีสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีขาวคืออะไรก็คือมันทำงานในลักษณะโหมดติดตามอยู่ นะครับ สีแดงก็คือมัน lost จากการ control ไปแล้วก็คือแบบโหมดติดตามมัน detect ตัวบุคคลไม่ได้ ส่วนถ้าเป็นสีน้ำเงินหมายความว่าเราสั่งงานด้วย hand gesture มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง work อะยังไงเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง นะครับ โดย hand gesture ที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้เนี่ยผมบอกก่อนว่า โดยการสั่งงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ใช้มือในการสั่งงานนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน มือในการสั่งงานหมายความว่ายังไง หมายความว่า แบมืออาจจะใช้ 2 มือหรือใช้มือเดียว โดยการสั่งงานนี้ต้องบอกก่อนว่าเรียนรู้กันก่อนใช้งานนิดนึงนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราอยากให้มัน detect ตัวเราแล้วก็แบมือขึ้นมาแบบนี้ นี่อย่างเงี้ยแล้วที่ตัวไฟสัญลักษณ์ของตัวโดรน DJI Neo 2 มันขึ้นเป็นสีน้ำเงินนี่แสดงว่ามันพร้อมในการติดตามแล้ว เวลาเรา pan มือไปทางไหนมันก็จะตาม เหมือนตอนที่ผม unbox ให้เพื่อนดู ขึ้นบนลงล่างนี้ได้หมดเลย work มาก แล้วพอเราวางมือลงหรือเรากำมือไฟสีน้ำเงินจะดับ มันก็จะเข้าโหมดการ track ปกติเหมือนเดิม เออ อันนี้ work นะมันเราสามารถจะควบคุมตำแหน่งของการเคลื่อนที่ของโดรนในมุมมองที่เราต้องการได้ โดยที่เมื่อก่อน Neo มันทำไม่ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ปั๊บสิ่งที่ได้ก็คือ สะดวก อีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราชูขึ้นมา 2 มือแบบนี้แล้วไฟสีน้ำเงินกระพริบแล้วติดค้างเนี่ย ถ้าเราแยกออกจากกันโดรนมันก็จะบินห่างออกจากเราไป บินห่างออกจากเราไป สูงสุดรู้สึกจะ 5 เมตรนะ ได้แทบได้เต็มที่นะที่ระยะทางควบคุมด้วยมือนะครับ มันก็จะบินห่างออกจากเราไป ส่วนเวลาที่เราอยากให้มันกลับมาหาเราเราก็ทำมืองี้ หุบกลับเข้ามาโดรนก็จะบินกลับเข้ามาหาเรา แล้วพอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการก็เอามือลงแค่นั้นง่าย ๆ ไม่มีอะไรเลย คือโคตรเจ๋ง อันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งเจ๋งจริงนะครับ รวมไปถึงการที่เราจะเรียกโดรนกลับมาหาเราที่ฝ่ามือถ้าเป็นของเดิมอ่ะ ถ้าเป็น Neo เราจะต้องแบบเดินเข้าไปหามันแล้วไปช้อนใต้ลำเพื่อให้มันลงจอดถูกป่ะซึ่งอันนี้มันลำบากเอาจริง ๆ บางพื้นที่เราไม่สามารถที่จะ <coughs> เข้าไปหามันได้เนื่องจากว่ามันอาจจะแบบอยู่ไกลตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหาแล้วถูกปะแต่อันนี้ไม่แบมืองี้ โดรนจะบินกลับเข้ามาหาเรา แล้วตอนที่มันบินกลับมาหาเราอ่ะ เรายกเลิกได้ด้วยนะเรากำมือ ก็เป็นการยกเลิก มันก็จะไม่กลับมาหาเรา ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดี โคตรดี รวมไปถึงมันยังมีโหมดอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหลายโหมดอย่างเช่น selfie shot selfie shot มันก็จะถ่ายหลาย ๆช็อต โคตร work อ่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่าเออมันเจ๋งดี นะครับ มาลองดูกันก่อนไหมว่าโหมดสั่งงานด้วยมือเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิด Spotlight Mode นะ
Spotlight. 3, 2, 1.
สังเกตเห็นไฟสีขาวไหมขาวขาวฟ้าฟ้านิดๆเนี่ย ไม่แน่ใจเพื่อนเห็นไหมเนี่ยตอนไหนแล้วโดนผม เห็นไฟตรงนี้ไหมไฟตรงนี้บอกถึงว่ามันติดตามอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผมหันเห็นนะ เห็นนะ เห็นไหม มันก็จะบอกถึงว่ามันทำงานอยู่มันตามโหมดนี้อยู่แล้วก็ มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินถ้าเรามีการสั่งงานด้วยมือ อันนี้เป็นการสั่งงานด้วยมือแล้วเห็นไหม ยกมือขึ้น นะแล้วก็แพนไปทางขวาทางซ้ายได้แต่ว่าตอนนี้มันติดพื้นที่ด้านข้างเนื่องจากว่ามันมีเซ็นเซอร์ เราจะยกเลิกใช่ไหมเราก็กำมือ แต่ให้มันกลับมาได้ก็คือทำอย่างนี้ ชูมือ อันนี้คือใกล้เกินมันก็เลยจะมาลงจอดแล้วเห็นนะสีน้ำเงินกระพริบจะลงจอดให้ได้ เอามือวาง ก็จอดเลย ง่าย ไม่ยากแล้วก็บอกเลยว่าตัวลำที่บินไม่มีความร้อนเนื่องจากตัว heat sink ที่มันระบายความร้อนอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้สะดวกมาก hand gesture เป็นอะไรที่สะดวกมากนะถ้าถามผมนะโคตรเจ๋งเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนใช้งานในมือถือว่า config อะไรบ้างดีกว่า แอปพลิเคชันที่เราใช้นะครับจะชื่อว่า DJI Fly นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน DJI Fly แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีประเด็นนิดนึงตรงที่ว่า DJI Fly ใน Play Store ตอนนี้ไม่มีนะต้องไปดาวน์โหลดจากหน้าเว็บอะไรประมาณนี้นะครับแต่จากนั้นก็จะอัปเดตอะไรก็ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาละ นี่ผมแยกเอาไว้ก็ DJI Fly หน้าตาแบบนี้ เข้ามาแล้วทีพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะอาจจะมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ปล่อยมันอัปเดตไปอาจจะเป็นการอัปเดตพื้นที่การบินอะไรเงี้ยก็ให้อัปเดตไป ทีนี้ ก่อนใช้งานอย่าลืมว่า Wi-Fi กับ Bluetooth เปิดให้เรียบร้อยด้วยนะครับที่ตัวโดรนก็ทำการเปิดเครื่องให้เรียบร้อยตอนนี้ผมก็จะกดเชื่อมต่อนะครับผมกดเชื่อมต่อ มันก็จะมีการเชื่อมต่อเข้าตัวโดรนผม ซึ่งง่ายไม่ยาก iOS หรือ Android ก็แบบเดียวกันเนี่ยนะตอนนี้ท่านสังเกตดูนะมันเห็นผมแล้วนะโดรนเนี่ยตอนนี้ <laughs> ออนไลน์ขึ้นมาแล้วนะเห็นนะเพราะฉะนั้นมันจะสั่งงานนู่นนี่นั่นได้หลายแบบหนึ่งในคำสั่งที่ใช้งานได้เลยเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้คำสั่งเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้เพื่อนฟังแล้วกันเอาอันแรกก่อนก็คือจุดอนุญาตขึ้นบินอันนี้ก็คืออนุญาตขึ้นบินได้ไม่ได้มีพื้นที่ที่มีปัญหาอะไรเห็นไหมอนุญาตให้ขึ้นบินได้ นะครับระยะเวลา ในการบินได้อีกเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็มีบอกนะครับแล้วก็บอกถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตอนนี้ของผมมี 54% นะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกปรับโหมดกล้องได้ นี่คือข้อดีนะตอนนี้มันจะกลายเป็นว่ามันหมุน crop กล้อง เพื่อถ่ายเป็นลักษณะ vertical ได้ อันนี้ work อันนี้ work แล้วหมุนกลับอย่างเงี้ย เออเจ๋งไหมเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราอยากจะถ่ายพวก TikTok อะไรเงี้ยเป็นแนวตั้งนะ9ต่อ16 อันนี้คือทำได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่ใช้ในการที่เราจะลงจอ แต่จริงๆผมว่าการลงจอโดยเอามือมันลงจอที่มือก็ถือว่าสะดวกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของการใช้คำสั่งเสียงเพื่อที่จะสั่งให้มันทำงาน ตอนนี้ก็คือคำสั่งเสียงแล้ว โดยคำสั่งเสียงเราก็สามารถที่จะแบบ บอกมันได้ว่าให้มันทำอะไรเนี่ยคำสั่งเสียงของมันก็คือการที่เราบอกเออให้ fly แล้วก็ให้มันบินตามโหมดต่างๆ ที่ต้องการ แต่ในที่นี้ ผมยังสามารถจะเปิดลำโพงไอ้เปิดไมโครโฟนเพื่อบันทึกตรงนี้ได้ด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันบันทึกเสียงผม เวลาที่เราแบบอะไรอะเรากำลังบินอยู่เพื่อเอาเสียงแทรกเข้าไปได้ด้วย ซึ่งอันนี้ผมว่า work นะนี่ผมว่า work นะ work เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปิดปิดว่าจะใช้ hand gesture หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนว่า บางที่ที่แบบคนเยอะๆ แล้วเราแบบไป track เผื่อบางคนแกล้งเราอะไปเปิดมือ hand gesture อันนั้นลำบากเลยเพราะการควบคุมจะหลุดจากเรา แล้วมันจะไปอยู่คนที่เปิด hand gesture เพราะมันเรียนรู้หน้าบุคคลไม่ได้นะว่าใครเป็นเจ้าของเครื่อง แต่อันนี้ผมยอมรับว่ามันเจ๋งดีคือสมมติว่าเรา track ตัวเราอยู่เรียบร้อยใช่ไหม พอถึงเวลาอยากจะเปลี่ยนคน track ก็ให้เพื่อนยกมือขึ้นมา มันก็ track ได้ เออ แล้วก็เปิดปิดตรงนี้นะ ประมาณนี้ มีอะไรอีกก็คือ โหมดของวิดีโอที่เราต้องการจะควบคุมตอนนี้เนี่ย เราเลือกได้ว่าจะเป็นโหมดไหนเห็นไหมเต็มเลย ควบคุมด้วยตนเอง ควบคุมด้วยตนเองก็คือเราบังคับเอง นะครับ แล้วก็สปอตไลท์ก็คือเมื่อกี้นี้นี่พวกเนี้ยติดตามนะติดตามก็จะมีโหมดให้เราเลือกได้ว่าจะให้มันติดตามนะตอนนี้เมื่อกี้เราตั้งเอาไว้ว่า follow ให้เป็นแบบติดตามด้านหลัง แต่ถ้าเราจะให้มันมาติดตามด้านข้างก็เป็นแบบนี้ ปรับได้หมดเลย ใครที่เคยใช้ DJI ตัวพวกมินิอะไรเงี้ยมาก่อนก็น่าจะเห็นว่าฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ สามารถจะขยับได้ว่าใกล้ไกลหรือว่าจะเป็นพื้นที่สูงหรือพื้นที่ต่ำอันนี้ทำได้หมดเลย หรือถ้าไม่เข้าใจกดเครื่องหมายคำถามตรงนี้ก็ได้คำถามมันก็จะแบบอธิบายว่าเออใช้งานอะไรยังไง แต่ก็นิดนึงมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อนบางคนอาจจะไม่สันทัดนะ เนี่ยพวกนี้เป็นโหมดหมดเลยกำหนดได้ รวมไปทั้งถึง selfie shot ที่อันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้เจ๋งจริงก็คือ selfie shot สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเนี่ยอันนี้เป็นเงื่อนไขการกำหนดว่าเอออยากจะถ่ายรูปแบบไหน ซึ่งผมกดเอาไว้หมดเลย <laughs> ผมกดให้มันถ่ายหมดทุกมุม นะมันสามารถจะถ่ายอะไรได้บ้าง มุมสูงกว้าง กว้าง เต็มเต็มมุมต่ำเต็ม มุมสูงระยะใกล้กลาง แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะถ่ายเนี่ยในแต่ละมุมเนี่ยกี่ช็อตสูงสุดก็ได้5ช็อต ได้5ช็อตแต่ผมเอาแค่ช็อตเดียวก็พอแล้วนะครับ แล้วก็โหมดกล้องก็คือถ่ายช็อตเดียวหรือว่าจะถ่ายแบบ3ช็อตคือเวลามันกดยิงปุ๊บมันก็ตึกตึกตึกอย่างเงี้ยอยากได้หรือเปล่าช็อตเดียวก็พอแล้วนะผมนะก็มันเป็นอะไรที่แบบบางคนอยากได้ภาพนิ่งอ่ะ อยากได้ภาพนิ่งแล้วก็อยากได้หลาย ๆ มุมบางพื้นที่สวย ๆ แล้วเอาไปเลือกทีหลังอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องมานั่งเรียกอะไรไม่ต้องมานั่งเอามือถือมาดูเป็น viewfinder ซึ่งอันนี้ผมว่ามัน work นะเพราะว่าระบบจัดการมันจัดการให้หมดเลยนะอันนี้ผมว่า work นะเวลาไปเที่ยวบางทีกว่าเราจะ set up นู่นนี่นั่นนะมันคือจุดหนึ่งที่ลำบากอะถ้าถามผมนะในการ set up พวกโดรนกว่าจะให้มันขึ้นบิน นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Master Shot Master Shot นี้บอกก่อนว่า ก็เหมือนกับการบังคับด้วยโดรนปกติทั่วๆไปที่เราเคยเจอของ DJI มันจะมี Master Shot อย่างพวก อะไรอะพวก Mini 5 Pro หรือว่า Avata 2 อะไรเงี้ยมี Master Shot เหมือนกัน Master Shot ก็คือมันจะบินเก็บโหมดเป็นภาพวิดีโอให้เรานะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะบินที่ระยะเท่าไหร่ 10 เมตร 20 เมตร โหมดกล้องเป็นวิดีโอมันก็ทำ Master Shot ให้ นะครับ เอ้ยซึ่งอันนี้ผมว่า work เจ๋งมี Master Shot มาให้ด้วย เออ work ไหมล่ะ ถือว่าครบเคล็ดครบเซตมากเนี่ยแล้วก็มันมีโหมดไอ้นี่ด้วยนะ ติดตามการเล่นสกี <laughs> โอ้ อะไรจะครบขนาดนั้นเผื่อบางคนไปต่างประเทศ เนื่องจากมันเป็นโดรนลำเล็ก เพราะฉะนั้นพอมันเป็นโดรนลำเล็กสิ่งที่ได้คืออะไรก็คือแบบคุณพกไปต่างประเทศได้น้ำหนักมันไม่เกิน 250 กรัม นะครับ แล้วก็มันมีการปรับแต่งโหมดนะปรับแต่งโหมดหมายความว่าอะไรก็คือ ผมจะเอาโหมดอะไรขึ้นไปบ้าง โหมดที่เอาไปขึ้นคืออะไร ไปอยู่ที่ตัวโดรน เวลาเรากดโหมดเมื่อกี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูอะแล้วเราไล่โหมดกันอะถ้าเราไม่ต้องการ เช่นสมมติผมไม่อยากให้ Master Shot ไปอยู่ในโหมดนั้น ผมก็เอาลงนะเวลาไปกดที่ตัวโดรนมันจะไม่มี นะครับ ไม่มีนั่นคือเอาออกนี่ผมเอากลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ปรับตำแหน่งได้ว่าอยากจะให้ตำแหน่งของการไล่ลำดับเป็นยังไงก็คือ เจ๋ง อะไรมันจะครบขนาดนี้วะ เออจริง อะไรผมเข้ามาก่อนลืมเข้ามาก่อน ควบคุมโดรนกลับเข้ามาแล้ว ทีนี้ มีอะไรอีก มันมีเรื่องของการตั้งค่านี่การตั้งค่าข้างในเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดแล้วว่าเออเราอยากจะตั้งค่าอะไร เช่น Spotlight Spotlight เราจะเป็นโหมดภาพถ่ายหรือว่าจะเป็นวิดีโอ นี่ก็คือตั้งค่าเอาได้หมดเลย นะครับ หรือการติดตาม ติดตามคุณจะติดตามแบบไหน อันนี้คือแบบตั้งค่าแบบ default ไง เนี่ยก็ขึ้นมาให้หมดเลยว่าจะเอาติดตามแบบไหน เนี่ย ก็อยู่ที่เราเลย หรือว่าเราจะเอา Circle Circle เราจะเป็นแบบไหนนี่ไงเห็นไหมได้หมดเลย Circle 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร ซึ่งถ้าเป็นของเดิมตอนเราทำด้วย DJI Neo อ่ะ มัน config ที่มือถือเสร็จแล้วมันจะทำโดยไม่มีมือถือไม่ได้ละ มันจะถูก fix ค่าไปเลย แต่ตอนนี้เราไปปรับที่ตัวโดรนก็ได้ ซึ่งผมก็เลยแบบ เออ เฮ้ย มันเจ๋งว่ะ อันเนี้ยถือว่าดีนะ เพราะจริงๆอ่ะในฟังก์ชันปรับได้เนี่ย มันจะไปอยู่ในคู่แข่งเขาอ่ะ อย่างไอตัว X1 Pro อ่ะ เออ อันนั้นอ่ะที่เป็นคู่แข่งแต่ราคาก็แพงมากนะ อันนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ จริงๆ ฟังก์ชันที่ให้มาถือว่าเหลือเฟือมาก เห็นไหม ที่เหลือคือการตั้งค่ากล้องภาพถ่ายคุณอยากจะถ่ายเป็น JPEG หรือ RAW ไฟล์ซึ่งในนี้ไม่มีมันก็เลยมีแต่ JPEG นะครับ แล้วก็ถ่ายเป็น 4:3 หรือ 16:9 ซึ่งถ้าถามผมผมเอาเป็น 4:3 เอาไว้ใช้งานมันจะได้เต็มเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ความละเอียดของภาพถ่ายทำได้แค่ 12 ล้าน นะครับ อันนี้คือภาพถ่าย ส่วนวิดีโอวิดีโอก็เลือกได้ว่าจะเป็นโหมดแนวตั้งแนวนอนซึ่งในที่นี้ผมส่วนใหญ่ผมใช้แต่แนวนอนอยู่แล้ว นะครับอัตราส่วนภาพ 16:9 4K 60 frame rate นี่ เยอะขึ้นถ้าเป็นของเดิมถ้าผมจำไม่ผิด Neo มันทำได้แค่ 4K 30 อันนี้ 4K 60 นะครับแต่ถ้าเราปรับเป็น 1080p เนี่ยมันจะดึง slow ได้มากกว่านี้ด้วยนะถ้าที่ผมจำไม่ผิด slow มันจะไปได้ 120 เฟรมนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ โหมดไฟล์สีก็มีแค่โหมดปกตินะครับรูปแบบการเข้ารหัสก็คือ S265 นะครับอันนี้โหมดของวิดีโอแล้วก็การบันทึกแอปนี่บันทึกแอปเปิดไมโครโฟนไมค์นี่เขาบอกว่าใช้อุปกรณ์มือถือไมค์ในตัวของรีโมทคอนโทรลหรือไมค์ภายนอกเพื่อบันทึกเสียงสำหรับวิดีโอทางอากาศ นะครับแล้วก็อย่าปิดหน้าจอเพราะว่ามันใช้แอปพลิเคชันในการบันทึกอยู่ซึ่งอันนี้ผมว่าอันนี้เจ๋ง เราก็สามารถที่จะแบบพากไปได้ด้วยตอนที่เราบันทึกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเหมือนเป็นไมค์ลอยให้เราประมาณนั้นเหมือนเป็นไมค์ไร้สายนะครับส่วนพื้นที่จัดเก็บก็อย่างที่รู้กันก็คือใน DJI Neo 2 ให้พื้นที่จัดเก็บที่มันมากกว่าเดิมนะครับตัวนี้บอกมีพื้นที่ทั้งหมด 49 กิกถ้าเป็น DJI Neo ตัวแรกมีแค่ 22 กิก ตัวนี้ได้เพิ่มเดี๋ยวนี้ DJI ชอบจะเอา internal memory ใส่เข้าไปด้วยซึ่งผมว่าอันนี้โคตรเจ๋งเลยนะ ใครที่ใช้พวก กล้อง Action Cam รู้ดีว่า storage การเคลื่อนย้ายไฟล์ถ้าบันทึกใน internal storage มันเคลื่อนย้ายไฟล์เร็วมากเวลาที่เราดึงเข้าคอมนะครับ อันนี้ก็ดูพื้นที่ได้จะ format อะไรตรงนี้ก็ทำตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตั้งค่าเพิ่มเติมอันนี้ก็คือโหมดของการควบคุมซึ่งถ้าเพื่อนบางคนเคยเห็นตัวการตั้งค่าในรีโมทพวก RCN1 RC2 RC2 Pro อะไรเงี้ย มันมีโหมดแบบนี้อยู่แล้วก็คือเราเลือกได้ว่าการบินถ้ามันเจอวัตถุจะให้มันบายพาสก็คือให้มันผ่านไป หาทางเลี่ยงเอาหรือว่าจะแค่เบรกหรือว่าอยู่เฉยๆเลยก็คือไม่ทำงานเลยไม่มีการไปไหนไม่มีการแบบ ทำงานเลยเนี้ยเมื่อปิดในระยะระบบหลีกเลี่ยงกีดขวางโดรนจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้มันเป็นความเสี่ยงนะถ้าเราไปปิดเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรปิดใช้งานซึ่งอันนี้ผมเลือกบายพาสเพื่อบังคับให้มันไป ให้มันหาทางไปนะครับ แล้วก็ตัวเลือกในการข้ามเลือกแบบปกติอันนี้เป็นค่า default นะครับเมื่อบังคับโดรนผ่านการควบคุมโดรนจะข้ามสิ่งกีดขวางเชิงรุกและรักษาระยะปลอดภัยจากสิ่งกีดขวาง ทักษะดีอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของให้โดรนมันพยายามไปให้ได้มันก็มีความเสี่ยงนะเขาบอกว่าเมื่อบังคับโดรนผ่านการควบคุมโดยจะปรับระดับความสูงข้ามสิ่งกีดขวางอย่างต่อเนื่อง ตัวเลือกนี้มีความเสี่ยงในการชนสูงกว่าซึ่งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เปิดนะผมเลือกปกติแล้วกัน นะครับแล้วก็มีการแสดงแผนที่เรดาร์เมื่อเปิดใช้งาน แผนที่เรดาร์จับสิ่งกีดขวางแบบเรียลไทม์จะปรากฏขึ้น ก็คือแบบเวลาที่มันเจอสิ่งกีดขวางมันจะปิ๊บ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 เตือนเป็นสีแดงๆอ่ะนั่นแหละ นะครับ แล้วก็มีแสดง AR จุดขึ้นบินกับ อะไรอะแสดงจุดขึ้นบิน AR แสดงเส้นทางจุดขึ้นบิน AR ก็เหมือน Return Home อ่ะ ให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะจุดที่ขึ้นบินมันทำให้เรา detect ได้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็จำนวนรอบของ cycle แบตเตอรี่นะที่เหลือเป็นเรื่องของการ calibrate ตัวเครื่องนะครับนี่คือการ control ผ่านทางมือถือ หลักๆประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนเดี๋ยวไปดูตอนใช้งานกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ มาลองดูกันครับผมให้มันติดตามผมแบบว่าอยู่ด้านหลังนะ
3, 2, 1.
สังเกตดูนะไฟมันติดขึ้นมาแล้วไอ้สีขาวๆเห็นป่ะ คือมันพร้อมที่จะติดตามแล้วแล้วถ้าผมทำมืออย่างนี้ มันก็สามารถที่จะแบบไปทางไหนก็ได้อยู่ที่เราละ เห็นนะแต่ว่ามันติดต้นไม้นะมันก็เลยเคลื่อนได้ประมาณหนึ่งเห็นนะขึ้นบนลงล่างกำมือหยุด ตอนนี้มันเข้าโหมดติดตามสังเกตดูอะโหมดติดตามที่มันทำอยู่ก็คือไอ้สีขาวๆเนี่ยไฟ LED ตรงนั้นทำงานอยู่พอผมชูอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เข้าไปที่โหมด hand gesture พร้อมทำงานเราก็ปรับมุมได้ว่าอยากให้มันตามเราแบบไหนในที่นี้ มันก็จะตามผม สังเกตนะ ตามมาละ ลองดูแล้วกัน ผมให้มันตามผมเนี่ย เป็นไงวะ เห็นไหม ตามได้ป่ะ แม่นอยู่นะ เห็นนะผมทำงี้ นะปุ๊บ แล้วเราก็บังคับได้ให้มันขึ้นบน ลงล่าง เห็นนะ ไปซ้าย ไปขวา นะขึ้นบน นะ กำ ลองดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าอยู่ในมุมสูงมันตามผมไหม นี่เห็นนะ มันตาม นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะแบบ ปรับมันได้ตลอดเวลาเลยว่าจะให้มันตามแบบไหนเห็นนะ ตามผมมาแล้วเนี่ย ลองดูนะว่ามันจะข้ามเข้ามาที่หลังคาได้ไหม ทั้งที่ผมมุดเข้ามาแล้วอะยอมปะวะ ยอมมะ โอ้โหเป็นไงล่ะขนาดผมเปิดมุมสูงนะ มันยังไอ้นี่ได้เลยอะ มุดหลังคาเข้ามาหา ไม่เลวนะครับนี่เป็นไง เจ๋งมาล่ะ นี่อ่ะกำมือห้ามไปทางนู้นได้ไหมยอมเปล่า น่าจะติดวัตถุเพราะว่า ข้าวของมันเกลื่อนกาด นี่ มีการถอยโอ้ชนเสาไหมชนเสาไหม ชนปะวะ ชนไหม ผมค่อยๆเดินกลัวผมไม่รู้ว่ามันยังไง เฮ้ยมันได้อยู่ว่ะแต่มันจะตามไหมมันเจอรั้วแล้วอะตอนนี้ ยอมมะ ยอมมะ สังเกตดู มันเจอรั้วประตูบ้านผม มันมาไหม มันมาไม่ได้ เห็นนะมันมาไม่ได้ครับ แต่มันยังติดตามอยู่นะ แต่มันมาไม่ได้ เห็นไหม มันบินอยู่ในบ้านมาไม่ได้ เห็นนะ แล้วถ้าสังเกตดูตอนนี้นะเดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆ ตอนนี้ไฟสีแดงหมายความว่ามันหลุดจากการควบคุมไปแล้ว ไม่ทันเห็น คือถ้าขึ้นไฟสีแดงคือมันหลุดจากการควบคุมไปแล้วมันก็เลยมาไม่ได้ผมจะลอง ชูมือ มาไหม ยอมมาปะ เพราะมันติดเสาอะ เป็นไงครับหลังจากดูไปแล้ว work ไหมถามผมผมบอกเลยชอบและที่สำคัญตลอดเวลาที่ผมรีวิวไปเนี่ยปกติแล้วอ่ะโดรนเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนเพราะว่าโดรนมันไม่ได้บินถูกไหมเพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่มันเกิดขึ้นจากตัวโดรนมันจะร้อนมากแต่ตอนนี้ผมสัมผัสได้เลยว่าตัว heat sink ระบายความร้อนตัวนี้ระบายความร้อนดีมากมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนจี๋เลยแต่มันคือร้อนแบบก็คือ heat sink ระบายความร้อนอ่ะเนี่ย ผมจับไปก็รู้สึกว่าอุ่นๆธรรมดาเพราะฉะนั้น ผมว่ามันระบายความร้อนดีมาก ผมเคยเห็นนะมันจะมีแบบ เป็นชุดแบบเอามาประกบ แล้วก็ถือเหมือนเป็นกล้องอ่ะ นึกออกไหมซึ่งบางคนอาจจะบอกเอ้ยทำเป็นกล้องไปเพื่ออะไรก็มันมีแกน gimbal ไงนึกออกใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปนั่งซื้อพวกกล้อง gimbal อย่างที่ผมใช้ตอนนี้เป็น DJI Pocket 3มันจะมี gimbal 3แกนใช่ไหมอันนี้ก็คือมี gimbal 2แกน ก็เดินถือไปเงี้ย เคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมซึ่งอันนั้นผมบอกก่อนว่ามันค่อนข้างร้อนครับอันเนี้ย ไม่อ่ะผมถือว่าดีนะแล้วก็มันมีช่องระบายความร้อนเต็มเลย แต่ก็อย่างว่านะระมัดระวังนิดนึงมันไม่ได้กันฝนนะนี่บอกไว้ก่อนนะครับบินในที่ที่แบบ ฝนตกละอองหรือว่าบินทะลุหมอกอะไรเงี้ยระวังให้ดีนะครับความชื้นมันเยอะนะครับ ก็ โดยรวมประมาณนี้ผมบอกเลยว่าชอบมากแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะบินลำบากหน่อยว่ากฎระเบียบมันเยอะนะเนื่องจากที่ผ่านมาปัญหาเรื่องโดรนมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของชาติจริงๆก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบว่าผมมีอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ